เที่ยวกับเพื่อน สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเที่ยวกับเพื่อน
วันนี้นะคะ พวกเราเที่ยวกับเพื่อนพาทุกคนมาทำบุญที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วค่ะ เรามาทำบุญที่วัดอะไรคะ
วัดมหาวนารามพระอารามหลวงค่ะ
บรรยากาศการทำบุญจะเป็นยังไง และบรรยากาศในวัดจะเป็นยังไงนะคะ รอชมได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ประวัติวัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่อุบลราชธานี วัดมหาวนารามเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในเมืองอุบลราชธานี เดิมชื่อว่าวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์ ภายหลังเรียกว่าวัดป่าใหญ่ ได้ก่อตั้งตั้งแต่พุทธศักราช 2322 และเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดมหาวนารามในปีพุทธศักราช 2484 จนถึงปัจจุบันนี้ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2514 ในสมัยจอมพลถนอมกิตติขจร เป็นนายกรัฐมนตรีและได้รับพระราชทานโปรดเกล้า ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521
ตามหลักศิลาจารึกที่ฝังอยู่แท่นข้างหลังขององค์พระเจ้าใหญ่อินแปง ปรากฏว่าสร้างหลังจากสร้างเมืองอุบลแล้ว 41 ปี สร้างโดยพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวทิศพรหมสุวรรณกูฏเจ้าเมืองคนที่สอง หลังจากสร้างวัดแล้ว2 ปี พระมหาราชครูศรีสัทธรรมวงศา เจ้าอาวาสพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูป เป็นองค์ประธานและเป็นองค์แทนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขนานนามว่าพระเจ้าอินแปลง มีความหมายว่าพระอินทร์จำแลงแปลงกายมา ชาวอีสานเรียกพระเจ้าใหญ่อินแปง มีความหมายอีกนัยหนึ่งว่า พระอินทร์สร้าง ซึ่งเป็นนามมงคลทั้งสองความหมาย
ตอนนี้นะคะพวกเราทำบุญเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ EP ต่อไปนะคะ พวกเราช่องเที่ยวกับเพื่อนจะพาทุกคนไปเที่ยวกินที่ไหนหรือทำบุญที่ไหนนะคะ รอติดตาม EP ต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย